สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมบันนี่อะไรเนี่ย ปาร์คอะไรวะปาร์คเตอร์
เออ
ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงเอาโยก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 
โยกโยก ดูเจ๊สิ
ดูแลเด็ก
ดูแลเด็กทารกให้ครบทุกคน ให้ครบเพราะคนนี้เรา
นี่
ไม่ให้เลี้ยงนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยาก
หงุดหงิด
ใช่ เขาเลี้ยงแล้วมันหงุดหงิด จริงๆเราก็รู้แล้วแหละ
เอาดิ
เอ้ยทำไมไม่ตรงอ่ะเอาให้อันนี้ก่อน
มีปู่กับย่าเลี้ยงด้วยเหรอ
ใช่แล้ว แล้วเราก็เอาชีสให้หนูมาเลี้ยง แล้วคราวนี้เราก็เอาให้แมงมุม เอาตรงใยไปเลยนะ แล้วคราวนี้เขาก็จะเลี้ยง เปิดประตู แล้วเราก็ให้พี่แก๊ปเผาเลี้ยงของคน
แก๊ปนี่หว่า
อันนี้ทำไมอ่ะ
หนูอ่ะหนูยังไม่ได้เลี้ยงเลย
เออใช่ให้หนูเลี้ยงแล้วก็จบ มาต่อกันที่ด่านนี้
ทำทุกอย่าง
ให้เขาดูเก่าลง เขา
อ้าว
ไม่อยากเป็นแฟนกับคนนี้ แล้วเราก็แต่งๆไปเลยให้แบบ ดูยากจนนะ
โอ้ยมันขยับตูดดันประตูใหญ่เลย
ใช่ทุกคน เราต้องนี้เราเลื่อนนี่รถ
อ้าว อ๋อทำให้มันดูเก่าให้ดูจนน่ะ
นี่เราก็เอาผมออก
อุ้ย
เอาผมออกนะ
หัวล้านด้วย
แล้วท่านี้เราก็เปิดเอาไว้ตรงประตู
ว้ายเห็นแล้วหนีเลย
ใช่เขาไม่ชอบมาใหม่เดี๋ยวเราจะทำใหม่นะทุกคน ให้เขากินน้ำกัน
ได้มีพลังนวดแป้ง
ใช่ แล้วก็กินผัก
กินผัก
นวดแป้งให้หมดนะ
ยกดัมเบลเลย
บิว แล้วก็เปิดไม่ได้หรอ ให้กินน้ำ
ว้าอิ่มแล้วโอ้อิ่มแล้ว
กินช็อกโกแลต
โอ้มีพลังนวดใหญ่เลย
พัด ร้อน
โอ้ยเหลืออีก4ก้อน
ทีนี้เราก็จะโทรหา ใครอ่ะ
รับ นี่คุณนายไปแล้ว
แล้วคราวนี้เราก็จะเปิดตู้ตรงนี้ให้คุณนายร้องเพลงนะ
เปิดตู้ดิเปิดตู้ได้ไหม ขับกล่อม
ใช่ร้องเอ้ยไม่ใช่เขาร้องเพลงแล้วเสียงดัง หรือเปล่า
เปิดได้ไหม
แล้วเขากลัว
อ๋ออะไรคุณนายไป
ไม่ใช่ เปิดหน้าต่าง
นู่นข้างบนเอาน้ำไม่กินนี่น้ำเขียวได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
ใช่
เออเอาพับปิดตาให้คุณนายดิ
นี่วัว บีบนมวัว แล้วให้เขากิน
เออ
บีบนมวัวแล้วให้กิน
สำเร็จภารกิจล็อกประตูให้เสียไปหาหนู
นี่นะเราจะจำใหม่นะ เพราะว่าเราแพ้เมื่อกี้ นี่กุญแจ